สวัสดีครับ วันนี้พอดีวันนี้มีของเข้า เป็นเขี้ยวหมูป่า วันนี้ผมผมจะมารีวิวให้ แล้วก็ ถ้า ท่านไหนสนใจก็เข้าไปดูในเพจ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปนะครับ อันนี้เป็นหมูป่าแท้นะ แต่ว่าจะไม่ตันนะครับ เพราะว่าถ้าตันค่อนข้างจะมีราคาที่สูงมาก บางอันก็จะเป็นคู่ บางอันก็จะเป็นเดี่ยว เอาไว้ห้อยเป็นเครื่องรางติดตัวหรือว่า จะเอาไปขายต่อก็ได้นะ นี้ ได้มา สิบสี่อันนะ อันนี้คือหมูป่าแท้นะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสนะ เดี๋ยวยังไง เข้าไปดูในเพจดีกว่า เดี๋ยวผมจะถ่าย ภาพให้แล้วก็ จะได้เห็นกันชัดๆแล้วก็ดีเทลรายละเอียด ให้ดูอีกที อันนี้จะอยู่ในกรอบนะ นี่ผมใส่กรอบไปแล้วเมื่อคืน ไอ้ตรงกลางเนี่ยเป็น กระดองเต่าญี่ปุ่นเผือก พอดีผมเลี้ยงแล้วมันตายนะ ก็เลยเอามาใส่กรอบ อันนี้เปิดได้นะ ลองดู ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์เพจ ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอ ผมก็รีวิวไม่เก่งนะ แต่ว่ารับประกันได้เลยว่า เป็นเขี้ยวหมูป่าแท้แน่นอน หรือว่าสนใจเป็นแบบทั้งหัวก็มีนะครับ ในเพจตอนนี้จะเหลืออยู่สองหัว ที่ลงไว้ในเพจนะ ไซส์ก็กลางๆแหละ ไซส์นี้ จะเดี๋ยวสัก ชุดนี้เดี๋ยวน่าจะลงภายในวันนี้แหละครับในเพจนะ ก็ดู สนใจก็ทักมาในเพจได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ